เดี๋ยวเลื่อนอันนี้พงดแตะเหยียบน้ำข้างหลัง
แม่
บุคคลธรรมดา
แม่เพ็ญพักอะ
อ๋อวันนี้มันก็มีเรื่องภาษีมาด้วยนะ
ที่ขับรถเก่าๆ แม่ลำพาอัพไลน์อัมพา
อันเนี้ยเวลาคีย์มันต้องมันต้องมีทุกอย่างแต่มันไม่เกี่ยว
ซื้อรถสดอะ
เออพอนึกออกไหม
จองมาแล้ว
คือคีย์ใบสมัครมันต้องผ่านผ่าน
จองแสน
ผ้าคีริ้วหอช้อ
ทุกอย่างอ่ะ
ฮะ
ผ้าคีริ้วหอช้อ
เราก็แตะสีน้ำเงิน
ลูกหลานไม่เอาพี่น้องไม่เอา
โอเคแล้วเราก็แตะ ชื่อคำนำหน้าชื่อ
ไม่มีใครเอาสักคนน่าสงสารแก แกเดินโอ้โห
อืม ใส่ชื่อแล้วก็เว้นวรรคนามสกุล
สงสารจับจิตจับใจเลย ทำไมเขา สิ่งแวดล้อมวะ ซื้อเลยซื้อสดเลย
ธรรมดา ใช่ไหม
ซื้อสดเลย
แม่แม่นู่นอะไรซื้อสดเลย
แม่เป็นพัก
โ
โอนมาแล้วห้าหมื่นนะ โอนมาก็เพราะว่าเขาโอนได้ทีละห้าหมื่นไง
อนมา อ๋อเขาขยายไม่เป็น
เออ เออเขาขยายวงเงินไม่เป็นพวกนี้เขาเออ
เขาขยายไม่เป็นวงเงินไม่เป็น
ก็แม่ก็
แจ้งยุ้ยเลยใช่ไหม
แจ้งยุ้ยแล้ว
โอเค
ยุ้ยเขาจำได้ทุกคน
โอเค
เออ
เพราะแม่ลำพาจะไอ้แม่นุ่นเพ็ญเขาจำได้
ใช่